วันนี้แกงหน่อไม้ส้มเจ้า ตั้ง ตั้งหม้อใส่น้ำใส่หน่อ แกงใส่จิ้นไก่เจ้า โขลกน้ำพริกเองเจ้าใส่เกลือ ใส่พริกขี้หนูสวน ใส่กระเทียม เผ็ดเล็กน้อยเจ้า ใส่ขมิ้น ใส่ตะไคร้ โขลกพอหยาบหยาบเจ้า ระหว่างที่เราโขลกน้ำพริกเราก็ตั้งหน่อ เอาไก่ไปลวกก่อนเจ้า แล้วก็เอามาใส่ในหน่อ ตอนนี้ก็ใส่ปลาร้า กะปิ พอโขลกหยาบหยาบเสร็จก็ดูหน่อสุกหรือยังเจ้า ถ้าหน่อกับไก่สุกแล้ว ก็เอาน้ำพริกเข้าลงในหน่อเจ้า แต่บ่ได้คั่วน้ำมันเจ้า เป็นแกงหน่อไม้ส้มของคนทางเหนือเจ้า คนภาคเหนือจะบ่ได้คั่วน้ำมันเจ้า แล้วก็เอาตักใส่ในหม้อน้ำแกง แกงที่สุกแล้วเจ้า ตักน้ำพริกเข้าใส่ แล้วก็จิ้มรสชาติ ปรุงด้วยผงรสนัว ผงรสดี เติมปลาร้าใส่อีกนิดนึงเจ้า ใส่น้ำปลาร้าใส่ตัวปลาร้า จะได้มีรสชาติเจ้า รสชาติจะมีเปรี้ยว มีเผ็ด แกงหน่อไม้ดองเจ้าใส่ไก่ แต่บ่ได้คั่วพริกเจ้า แกงแบบทางเหนือเจ้า ตอนนี้ก็ปรุงรสเจ้า พอมันเดือดใกล้จะสุกก็เอาผัก เอาผักโหระพาเข้าใส่เจ้า ตอนนี้ก็ใกล้จะสุกแล้วเจ้า เดือดละ ใส่น้ำพริกเรียบร้อย ปรุงรส ผงนัวกับรสดี พอใส่น้ำพริกสักแป๊บก็ปิดฝาทิ้งไว้ พอมันเริ่มเดือด ชิมรสชาติให้มันได้แล้วก็ใส่โหระพาเลยเจ้า ตอนนี้ก็ใกล้สุกแล้วเจ้า แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ จะสุกแล้วก็ใส่ผักเลยเจ้า โคเลโคเล ผักก็เริ่มหอมแล้วเจ้า สุกแล้ว แกงหน่อไม้